เปิดแม่ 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 กูสิขี้ กูสิขี้ เปิดแม่
เออ ชิบหายแล้ว มันสิฆ่าเฮา
กูคิดออกแล้ว มึงอะทาสีเป็นกูบักสันดานหมา
โอ้ ได้เลยเสี่ยว
เสี่ยวพ่อมึงติ เตะปากเลยบักควย นี่ เงี้ยงไว้ นั่นละ เฮ็ดซั่นละ เออ ดี ทำดี นั่นละ เออ
เปิดทำไม ยามใดมึงสิเปิดวะบักสันดานนี่
เฮ้ย พ่อมึงตาย อ้าว เอ้ย เนาะ
แม่มึงตายบักควย
เอ้ย แม่ง เดี๋ยว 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 มันก็มีสองตัว ใจอะนะ ไอ้เหี้ย มา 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 เปิด เปิดหาพ่อมึงติ อ้าว เฮ้ย โคตรแม่งบ่ไหวแล้ว
อี เอาจังได๋กับกูอ้ายเอาจังได๋กับกู
เฮ้ย เบา เบา เบา
เอาจังได๋กับกู
เอ้ย โคตรแม่งเอ้ย เฮ้ย เดี๋ยวมึงเจอกู เฮ้ย เฮ้ย มันไปไสวะ ดิบ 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 มันอยู่ไสวะ เฮ้ย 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 เย้ กูได้เห็นเด้อ
ว่าจังได๋บ่
นั่น กูได้เห็นแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย ว่าจังเลยครับ ตีกูแม่ ตีกูแม่
อันเด้ โตใหญ่ เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยว บ่แม่นตาฝาดบ่นะ
ว่าจังได๋เสี่ยว
ไม่ เฮ้ย วัด อ้าว
ว่าจังได๋เสี่ยว เสี่ยว เสี่ยว
นั่นเด้ ว้าย โคตรแม่งเลย นี่ เอาขี้ไปแดกให้น้องสาว
จังซี่มันต้องเสร็จ จังซี่มันต้องเสร็จเฮา จังซี่มันต้องเสร็จเฮา เฮ้ย ไม่อยากวะ ว้าย เฮ้ย แล่นแม่ แล่นแม่ แล่นแม่
อย่า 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 ดาบกู ดาบกู อ้าว โคตรแม่งเอ้ย ดาบกู กูสิถูกแม่ด่าบ่นี่
จับกูบ่ได้ดอกเสี่ยว
เสี่ยวติ นี่ เฮ้ย เฮ้ย อยู่ไสวะ
เอาซัว เอาซัว ซัว
อยู่ไสวะ กูมันอยู่นี่นะ
เอาซัว
เฮ้ย เรียบร้อย เอ้ย เอ้ย หนักแม่งกูวะ
โอ้ย จังนี้บักควาย
แม่งวะ
นี่ตายซะไปแล้ว
ควายบ้านพ่อติ กูเป็นแมวสันดานหมา
แล่นแม่เจอรี่ แล่นแม่เจอรี่
แล่นอยู่ ควายแล่นอยู่ เฮ้ย อุ้ย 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 แม่งเล่นปืนไว้เหี้ย
โอ้ย บีบ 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 หลีก่อน
เงี้ยว นี่ นี่ มึงเจอลูกซองกู โป้ง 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 ตาย
เฮ้ย แม่นหยังวะ เฮ้ย ลูก โอ้ย แม่ โอ้ย ลูก โอ้ย ลูก แม่คิดฮอด แม่คิดฮอด เฮ้ย ตายแล้วแม่
มันยิงกูวะ ยิงกูก็บ่ถืกบักซ่าโอ้ย
ซัว
ว่าสิตายแล้วคนเลย นี่ แม่งเอ้ย สันดานหมา เฮ้ย อยู่ไสวะ แม่งนี่ เฮ้ย เสี่ยว เสี่ยว มานี่ เสี่ยว มานี่ มาแล้ว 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 แม่งเอ้ย
อาจารย์ภาษาไทย มันอยู่ไสวะ แม่ง
ว่าจังได๋เสี่ยว
เจ๊
ว่าจังได๋เสี่ยว
มึงพร้อม
ว่าจังได๋เสี่ยว
มัน เอ้า มันคือโตใหญ่แม่งแท้
เฮ้ย จากน้อยไปใหญ่ จากใหญ่ไปสูง เป็นบ้าแล้ว กูเป็นบ้า กูตาย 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 เป็นบ้าแล้ว